ยินดีต้อนรับสู่หนึ่งในสถานที่ที่ลึกลับและยังไม่เคยมีใครสำรวจมากที่สุดในโลก อืม แล้วมันมีอะไรพิเศษล่ะ มันก็มีแค่ยอดเขาน้ำแข็งและผืนหิมะอันกว้างใหญ่ของทวีปแอนตาร์กติกา ใช่แล้ว แต่ยังมีปริศนาในระดับดาวเคราะห์อยู่ที่นี่ด้วย ถึงคุณจะพยายามแค่ไหน คุณก็จะไม่เห็นเทือกเขาที่ซ่อนอยู่ ดินแดนกว้างใหญ่ที่ยังไม่ถูกสำรวจ ที่ซึ่งมนุษย์ไม่เคยเหยียบย่างมาก่อน และมันซ่อนอยู่ใต้ชั้นภูเขาอีกชั้นหนึ่ง มันเป็นเหมือนตุ๊กตาไม้ แต่ใหญ่เท่ากับทวีป ภูเขาเหล่านี้ซ่อนความลับของแอนตาร์กติกา และความลับเหล่านี้บอกเล่าถึงบางสิ่งที่น่าทึ่ง เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณของโลกของเราได้ ดินแดนใหญ่ที่ยังไม่ถูกสำรวจในแอนตาร์กติกานี้เรียกว่าเทือกเขาใต้ธารน้ำแข็งกัมเบอร์เซฟ และชั้นน้ำแข็งที่อยู่ด้านบนทำให้ที่นี่ยังไม่ถูกรุกรานโดยธรรมชาติและมนุษย์ เหมือนเป็นดินแดนในอีกดินแดนหนึ่ง และไม่ได้มีแค่ภูเขาเท่านั้นที่ซ่อนตัวอยู่ มันมีทั้งหุบเขา เนินเขา และที่ราบ พื้นที่ทั้งหมดคล้ายกับเทือกเขาเอลป์ในยุโรป แต่น่าเสียดายที่เราชมวิวไม่ได้ ภูเขาเหล่านี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยใช้เครื่องมือวัดแผ่นดินไหว เวลาผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว และสถานที่นี้ยังคงเป็นหนึ่งในวัตถุทางธรณีวิทยาที่ศึกษาได้น้อยที่สุดในโลก ทำไมล่ะ ก็เพราะมันคือน้ำแข็ง น้ำแข็งจำนวนมาก ใครจะรู้ อาจมีวัตถุโบราณที่เราไม่รู้จักอยู่ตรงนั้นก็ได้ แล้วถ้ามันซ่อนเมืองลับหรือยานอวกาศไว้ล่ะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก แต่มันก็น่าสนใจที่จะได้สำรวจดู ลองคิดดูสิ ผืนดินหลายร้อยหรือหลายพันกิโลเมตร ที่ยังคงสภาพเดิมมาหลายร้อยล้านปี แม้จะไม่มีสัตว์สายพันธุ์ใหม่หรือซากอารยธรรมโบราณหลงเหลืออยู่ แต่สถานที่นี้ก็ยังมีประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของการก่อตัวของทวีปต่างๆบนโลกเรา และนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบเรื่องราวบางส่วนนี้ไปแล้ว ภูเขาที่ฝังอยู่ในแอนตาร์กติกานั้นเดิมทีก็เหมือนภูเขาทั่วไป แต่ด้วยเหตุการณ์ในระดับดาวเคราะห์ พวกมันจึง เดี๋ยวนะ คุณเคยสงสัยไหมว่าเทือกเขาก่อตัวขึ้นได้ยังไง เราเห็นมันในชีวิตจริง ในหนัง ในภาพถ่ายบนอินเทอร์เน็ต เราปีนขึ้นไป แต่มันเกิดขึ้นได้ยังไง ภูเขาไม่ได้อยู่ในรูปแบบนี้มาตลอดตั้งแต่แรก พวกมันเกิดขึ้นจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ พื้นดินแข็งขนาดยักษ์สองก้อนกำลังเคลื่อนเข้าหากัน จากนั้นก็ชนกัน และปุ้ม เปลือกโลกหลายพันล้านตันทับซ้อนกัน รวมตัวกัน และก่อตัวเป็นชั้นและหุบเหว และทั้งหมดนี้สามารถอยู่ได้นานหลายล้านปี ใช่ มันเป็นหายนะ แต่มันก็ช้ามาก แผ่นเปลือกโลกบางแผ่นยังคงชนกันอยู่ ตัวอย่างเช่น เทือกเขาหิมาลัยยังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เพราะแผ่นเปลือกโลกอินเดียและยูเรเซียยังคงชนกัน และกระบวนการนี้เริ่มต้นเมื่อประมาณ ห้าสิบ ล้านปีก่อน เทือกเขากัมเบอร์เซฟใต้น้ำแข็งก็เกิดขึ้นคล้ายๆกัน แต่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมาก บทความในวารสาร Earth and Planetary Science Letters ระบุว่า ทั้งสองทวีปนี้ปรากฏขึ้นในช่วงการก่อตัวของมหาทวีปกอนวานา แผ่นดินขนาดมหึมาสองแผ่นถูกคั่นด้วยมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ แต่เมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ล้านปีก่อน ทั้งสองแผ่นชนกัน และก่อตัวเป็นมหาทวีปกอนวานา มหาทวีปนี้ประกอบด้วยดินแดนของแอฟริกา อเมริกาใต้ ออสเตรเลีย อินเดีย และแอนตาร์กติกาในปัจจุบัน ชิ้นส่วนขนาดยักษ์ชนกันและปลดปล่อยธารหินร้อนที่หลอมละลายบางส่วนออกมา มวลหินเหล่านี้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก่อตัวเป็นภูเขา อุณหภูมิของภูเขาเหล่านั้นสูงขึ้น มวลของพวกมันเพิ่มขึ้น และเมื่อถึงจุดหนึ่ง กอนวานาก็เริ่มไม่มีความเสถียร มหาทวีปเริ่มพังทลายลงด้วยน้ำหนักของมันเอง หินร้อนๆใต้พื้นผิวเริ่มไหลออกด้านข้าง ซึ่งเป็นผลมาจากกระบวนการที่เรียกว่าการแพร่กระจายโดยแรงโน้มถ่วง หยิบยาสีฟันมา แล้วเริ่มบีบมันออกจากหลอด สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับหินร้อนแดงๆหลายพันล้านตัน ภูเขาโบราณในแอนตาร์กติกาปรากฏขึ้นในเหตุการณ์หายนะครั้งนี้ คุณเพิ่งได้ดูภาพจำลองเหตุการณ์ของโลกที่เกิดขึ้นมาหลายร้อยล้านปีก่อน มันก็น่าสนใจดี แต่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบมันได้ยังไง พวกเขาเห็นการทำลายล้างระดับดาวเคราะห์นี้ได้อย่างไร ถ้าเทือกเขากัมเบอร์เซสใต้ผืนน้ำแข็งเป็นหนึ่งในที่ที่ยังไม่มีการสำรวจมากที่สุดในโลก แล้วพวกเขาค้นพบต้นกำเนิดของมันได้ยังไง คำตอบง่ายมาก อนุภาคหินขนาดเล็กบอกเราเกี่ยวกับภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปของดาวเคราะห์ดวงนี้ นี่คือเซอร์คอน แต่นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าแคปซูลเวลา แร่ชนิดนี้มีความแข็งแรงทนทานต่อปัจจัยทางกลและเคมีเป็นอย่างมาก มันบดได้ยาก ไม่ได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะ และไม่ละลายน้ำ และยังมียูเรเนียมอยู่ภายในด้วย ธาตุเคมีนี้แสดงอายุของหินให้นักวิทยาศาสตร์ทราบ ความจริงก็คือ ยูเรเนียมจะสลายตัวเป็นตะกั่วในอัตราเดียวกันเสมอ นักวิทยาศาสตร์พิจารณาอัตราส่วนของยูเรเนียมและตะกั่ว และคำนวณอายุของแร่ธาตุได้อย่างแม่นยำ โอเค ฟังดูซับซ้อนไปหน่อย มาดูตัวอย่างง่ายๆกัน ลองนึกภาพว่าเทือกเขาแต่ละแห่งเป็นเหมือนนาฬิกาที่เริ่มเดินในขณะที่ก่อตัวขึ้น นั่นคือหลังจากที่แผ่นเปลือกโลกชนกัน หลังจากหินก่อตัวขึ้น ยูเรเนียมก็เริ่มสลายตัวอย่างช้าๆ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ยูเรเนียมก็ยิ่งกลายเป็นตะกั่วมากขึ้น อัตราการสลายตัวนี้จะคงที่เสมอ การสลายตัวนี้คงอยู่ได้นานหลายพันล้านปี ยิ่งมียูเรเนียมในเซอร์คอนน้อยลง และมีตะกั่วมากขึ้นเท่าใด หินก็จะยิ่งมีอายุมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติ นักธรณีวิทยาเก็บตัวอย่างหินหลายตัวอย่าง ในห้องทดลอง พวกเขาบดมันเพื่อสกัดผลึกเซอร์คอน จากนั้นพวกเขาจะละลายอนุภาคในกรดเพื่อแยกยูเรเนียมออกมาจากตะกั่ว จากนั้นพวกเขาจะใช้เครื่องมือพิเศษที่เรียกว่า mass spectrometer ซึ่งจะเร่งอะตอมและแยกตามมวล กระบวนการนี้ค่อนข้างซับซ้อน แต่สิ่งสำคัญคืออุปกรณ์นี้จะแสดงปริมาณของยูเรเนียมและตะกั่วให้นักวิทยาศาสตร์เห็น พวกเขาดูอัตราส่วนของธาตุทั้งสองนี้และคำนวณอายุของหิน นักธรณีวิทยานำเซอร์โคเนียมจากหินทรายใกล้เทือกเขากัมเบอร์เซฟมาศึกษาอนุภาคเหล่านี้ ศึกษาระดับของยูเรเนียม และคำนวณลำดับเหตุการณ์การก่อตัวของภูเขา จากนั้นพวกเขาเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้กับประวัติศาสตร์ของโลก และพบว่าภูเขาที่ฝังอยู่ในแอนตาร์กติกาปรากฏขึ้น ในช่วงการก่อตัวของมหาทวีปกอนวานา แต่พวกเขารู้ได้ยังไงว่ามหาทวีปนี้ประกอบด้วยออสเตรเลีย อินเดีย และแอฟริกาเซอร์โคเนียมจากหินในแอนตาร์กติกาเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับเซอร์โคเนียมจากประเทศเหล่านี้มาก นั่นหมายความว่าเมื่อนานมาแล้ว ทั้งสามทวีปนี้เคยอยู่รวมกัน เทือกเขากัมเบอร์เซฟจึงเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน เมื่อประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านปีก่อน พวกมันเคยสูงเท่าเทือกเขาหิมาลัย และ แปดสิบ ล้านปีต่อมา พวกมันเจอกับการละลายของเปลือกโลก และในขณะที่เทือกเขาส่วนใหญ่บนโลกกำลังเปลี่ยนแปลงและพังทลายลง เทือกเขากัมเบอร์เซฟที่อยู่ใต้ผืนน้ำแข็งยังคงไม่ได้รับผลกระทบใดๆน้ำ ดิน ลม แผ่นดินไหว แรงโน้มถ่วง และแรงธรรมชาติอื่นๆจะทำลายแนวเทือกเขา กระบวนการนี้เรียกว่าการกัดเซาะ แต่ภูเขาที่ฝังอยู่ในแอนตาร์กติกาไม่เคยเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ อุณหภูมิที่เย็นจัดและแผ่นน้ำแข็งโดยรอบ ทำให้แนวเทือกเขายังคงสภาพเดิม เป็นหนึ่งในแนวเทือกเขาโบราณที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดในโลก โอเค แต่ทำไมเราต้องสำรวจภูเขาเหล่านี้ด้วย การที่มหาทวีปกอนวานาล่มสลายไปในอดีตสร้างความแตกต่างอย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าพืช ซากแมลงที่แข็งตัว หรือแบคทีเรียโบราณ ยังถูกเก็บรักษาไว้ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาๆนั้น แล้วสัตว์โบราณล่ะ สิ่งมีชีวิตหลายชนิดอาจเคยอาศัยอยู่บนกอนวานา การศึกษาภูเขาโบราณในแอนตาร์กติกาทำให้เราได้เห็นว่าโลกมีลักษณะเป็นอย่างไรเมื่อประมาณ ห้าร้อย ล้านปีก่อน สมัยที่แอนตาร์กติกายังเป็นทวีปสีเขียว อะไรอาศัยอยู่ที่นั่น เกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน เป็นไปได้ไหมที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านั้นกลับมาหลังจากที่ผ่านไปหลายปี ถ้านักวิทยาศาสตร์คำนวณวันที่ปรากฏของมหาทวีปนี้ได้ โดยใช้อนุภาคขนาดเล็ก ลองจินตนาการดูว่าพวกเขาจะพบอะไรบ้าง หลังจากสำรวจเทือกเขาที่ลึกลับนี้ ฟังดูน่าสนใจมาก แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง การจะได้ชิ้นส่วนเล็กๆของโลกที่ไม่รู้จักนี้ คุณต้องเจาะน้ำแข็งจำนวนมาก คุณต้องขนส่งอุปกรณ์หนักไปยังทวีปที่เข้าถึงได้ยากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สร้างสถานี จัดหาแหล่งพลังงาน และทำการวิจัยขนาดใหญ่ ฟังดูแล้วต้องใช้งบประมาณมหาศาล ดินแดนที่ซ่อนเร้นแห่งนี้จึงน่าจะเป็นปริศนาไปอีกนานเท่านาน หวังว่าจะมีมหาเศรษฐีสักคนที่อยากจะค้นหาความลับของทวีปแอนตาร์กติกา และจัดการเดินทางสำรวจครั้งใหญ่ไปที่นั่นนะ
ทะเลสาบเอนิกมาเป็นชื่อที่เหมาะมาก ทะเลสาบแห่งนี้เป็นอะไรที่แปลก เพราะมันไม่ควรมีอยู่ด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เรากลับบังเอิญพบสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลสาบแห่งนี้ และนี่อาจช่วยให้นาซาค้นพบสิ่งมีชีวิตในอวกาศได้ ทะเลสาบนี้อยู่ลึกลงไปใจกลางทวีปแอนตาร์กติกาที่หนาวเหน็บ มันจึงไม่ใช่สระน้ำเหมือนอย่างที่เราคุ้นเคย แต่เป็นก้อนน้ำแข็งคล้ายทะเลสาบมากกว่า หรืออย่างน้อยเราก็คิดอย่างนั้น ไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีได้ค้นพบความลับที่ถูกฝังไว้เป็นเวลานานหลายสมัย นั่นคือแหล่งน้ำ และในน้ำนี้สิ่งมีชีวิตเติบโตได้ดี เช่นจุลินทรีย์ต่างๆ และแม้แต่สัตว์นักล่าตัวเล็กแปลกๆบางชนิด มันเป็นอะไรที่แปลก เพราะเอนิกมาตั้งอยู่จุดที่ห่างไกล และมีสภาพแวดล้อมที่รุนแรง นั่นคือวิกตอเรียแลนด์ตอนเหนือในทวีปแอนตาร์กติกา ขั้วโลกใต้ทั้งหมดนั้นหนาวเหน็บ แต่ที่นี่อุณหภูมิสามารถลดฮวบถึงลบ สี่สิบจุดหก องศาเซลเซียส แม้ว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด องศาเซลเซียสก็ตาม อย่างที่กล่าวไป ทะเลสาบแห่งนี้ไม่ควรมีอยู่ ทวีปแอนตาร์กติกาถือเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้จะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ แต่มันก็เป็นพื้นที่ที่แห้งมาก มันไม่มีฝน หิมะตกน้อยมาก และดวงอาทิตย์แทบจะไม่มีอะไรให้ระเหย และแม้ว่ามันจะมีน้ำอยู่บ้าง แต่ลมที่แรงมากทำให้ทุกอย่างแห้งอย่างรวดเร็ว ถ้าลองมาคิดดู ทะเลสาบนี้น่าจะสูญเสียน้ำไปมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านลิตรทุกปี แต่ทำไมน้ำถึงยังคงเหลืออยู่ล่ะ ไม่มีใครรู้ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าอาจมีบางอย่างลึกลงไปใต้ดินที่คอยเติมน้ำให้เต็มอยู่ตลอด แต่พวกเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นแม่น้ำใต้ดินลึกๆ น้ำแข็งที่ละลาย หรืออย่างอื่นก็เป็นได้ แต่เพราะแบบนี้จึงได้ชื่อทะเลสาบเอนิกมามา ก้อนน้ำแข็งที่เรากล่าวถึงนั้นอยู่ถาวรและหนาเป็นพิเศษ อย่างน้อยก็ สิบเอ็ด เมตร ซึ่งสูงกว่าตึกสามชั้นซะอีก ดังนั้นนักวิจัยจึงตัดสินใจตรวจสอบว่ามีอะไรอยู่ใต้ก้อนน้ำแข็งหรือไม่ พวกเขาใช้เรดาร์ตรวจจับพื้นดิน ซึ่งเป็นเครื่องตรวจจับเสียงสะท้อนอัจฉริยะสำหรับพื้นดิน เรดาร์นี้จะส่งคลื่นวิทยุที่มองไม่เห็นลงสู่พื้นดิน เมื่อมันกระทบกับบางสิ่งใต้ดิน เช่นน้ำ หิน หรือสิ่งอื่นๆ คลื่นวิทยุจะสะท้อนกลับไปยังอุปกรณ์ จากการวัดเวลาที่สัญญาณสะท้อนกลับมา และความแรงของสัญญาณ ทำให้เราคำนวณระยะทางของสิ่งที่เจอ และอนุมานได้ว่ามันคืออะไร นั่นคือวิธีที่สัตว์ต่างๆ เช่นค้างคาว วาฬ และโลมาใช้ในการมองใต้น้ำ และมนุษย์อย่างเราได้นำแนวคิดธรรมชาติสุดเจ๋งนี้มาใช้ เพื่อศึกษาโครงสร้างที่ถูกฝังและถ้ำที่ซ่อนอยู่ นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือนี้ทั่วทั้งพื้นผิวของแอนิกมา ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถสร้างแผนที่ทั้งหมดของโลกใต้น้ำแข็งที่อยู่ด้านล่างได้ แหล่งน้ำน่ะไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ แต่เป็นระบบนิเวศเฉพาะตัวต่างหากที่ทำให้พวกเขาตกใจ น่าเสียดายที่ครั้งนี้ไม่มีสัตว์ประหลาดหรือความลับจากนอกโลก แต่ที่นั่นมีจุลินทรีย์ที่อาจไม่มีอยู่ที่อื่นบนโลก สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถเอาชีวิตรอดในสภาวะโดดเดี่ยวและหนาวเย็นสุดขั้วได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้จักจุลินทรีย์เหล่านี้ เราเคยพบพวกมันมาก่อน เพียงแต่ไม่เหมือนแบบนี้เป๊ะๆ ที่นั่นมีกลุ่มจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่แตกต่างกันอยู่ไม่กี่ประเภท กลุ่มแรกคือแบคเทอรอยโดตา พวกมันชอบย่อยโมเลกุลที่ซับซ้อน โดยเฉพาะในกระเพาะอาหาร และช่วยย่อยใยพืชที่เหนียว พวกมันอยู่ในร่างกายของเราเป็นส่วนใหญ่ แต่ในโลกภายนอก เราอาจพบแบคทีเรียกลุ่มนี้ในดิน และมหาสมุทรเป็นครั้งคราว ต่อไปคือแอคติโนแบคทีเรีย แบคทีเรียที่เก่งกาจด้านเคมี พวกมันย่อยสลายสารอินทรีย์ และช่วยให้ดินมีสุขภาพดีขึ้น แถมยังขึ้นชื่อในด้านการผลิตยาปฏิชีวนะ ดังนั้นเราจึงต้องพึ่งพาพวกมันในการผลิตยารักษาโรคมากมาย อย่างที่สามคือซูโดโมแนส ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่ พวกมันปรับตัวเก่งมาก โดยสามารถเติบโตได้แทบทุกที่ ตั้งแต่ในดิน ในน้ำ ไปจนถึงในร่างกายมนุษย์ พวกมันบางตัวมีประโยชน์ ช่วยพืชพันธุ์เจริญเติบโต และอยู่ในวงจรธาตุอาหาร แต่บางชนิดอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง แต่ที่น่าประหลาดใจคือทะเลสาบเอนิกมา มีแบคทีเรียพาเทสซีจำนวนมาก แบคทีเรียเหล่านี้มีขนาดเล็กมาก แม้กระทั่งสำหรับจุลินทรีย์ และแทบจะทำอะไรเองไม่ได้เลย ดังนั้นพวกมันจึงชอบอยู่รวมกัน หรือเป็นปรสิตตัวเล็กๆ โดยอาศัยสารอาหารและสิ่งจำเป็นอื่นๆจากสิ่งมีชีวิตที่มันอาศัยอยู่ แบคทีเรียตัวเล็กๆเหล่านี้อาจมีอายุมากก็ได้ พวกมันอาจเป็นเศษซากจากช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนที่ทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์ ซึ่งก็คือเมื่อหลายแสนปีก่อน มันเป็นเรื่องแปลกที่พบแบคทีเรียเหล่านี้ในทะเลสาบเอนิกมา โดยเฉพาะปรสิตตัวเล็กๆ พาเทสซีแบคทีเรีย มักชอบสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำ แต่ทะเลสาบแห่งนี้มีออกซิเจนสูงมาก ยังไม่รวมน้ำแข็งหนาเกือบ สิบสอง เมตร เหนือทะเลสาบด้วย ทั้งหมดนี้หมายความว่าแม้เราจะรู้ว่าพวกมันเป็นใคร แต่สายพันธุ์นี้อาจเป็นสายพันธุ์ใหม่สำหรับเรา พวกมันอาจวิวัฒนาการมาจากการปรับตัว และความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ โดยใช้คุณสมบัติทางเคมีที่ไม่ปกติของทะเลสาบ พวกมันน่าจะพึ่งพาสายใยอาหารที่เรียบง่าย และละเอียดอ่อนมาก จุลินทรีย์บางชนิดผลิตพลังงานจากแสง ก็นะ จากแสงอะไรก็ตามที่ส่องลงมา หรือจากสารเคมีในทะเลสาบ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยร่วมกัน น่าจะอยู่รอดได้โดยการอาศัยเกาะอยู่ด้านนอก หรือภายในสิ่งมีชีวิตใกล้เคียง ใช่แล้วสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหล่านี้ล่ากันเอง ดังนั้นในสถานที่เหล่านั้นก็ไม่ได้สงบสุขสักเท่าไหร่หรอก หากเราค้นพบความลับในการเอาชีวิตรอดของพวกมัน เราอาจได้เรียนรู้เกี่ยวกับเคมี ยา และแม้แต่ชีวิตนอกโลกมากขึ้น เพราะหากชีวิตสามารถทนต่อสภาวะที่รุนแรงเช่นนี้ได้ ชีวิตก็อาจเกิดขึ้นได้ทุกที่ รวมถึงเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดของเราอย่างยูโรปาหรือเอนซาลาดัส ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ พวกมันซ่อนมหาสมุทรไว้ใต้พื้นผิวที่แข็งเป็นน้ำแข็ง และตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่อาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่น ทวีปแอนตาร์กติกาอาจเป็นที่ที่ใกล้ที่สุดที่มีสภาพใกล้เคียงดาวดวงอื่น ให้เราสำรวจก่อนที่จะลงจอดบนดาวเคราะห์ดวงอื่น มันเต็มไปด้วยความลึกลับ และสิ่งมีชีวิตที่น่าแปลกใจ แม้แต่บริเวณนอกทะเลสาบเอนิกมาอย่างขั้วโลกใต้ก็ด้วย ลองดูหุบเขาแห้งแมคเมอร์โด ซึ่งมักเรียกกันว่าดาวอังคารบนโลก มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ลึกลับ และมีสภาพแวดล้อมรุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก หุบเขาเหล่านี้ทอดยาวข้ามดินแดนวิกตอเรียแลนด์ในทวีปแอนตาร์กติกา และนี่คือหนึ่งในสถานที่ที่แห้งที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก ซึ่งก็เหมาะกับชื่อของมันดี น่าแปลกที่ดินแดนแห่งนี้แทบไม่มีหิมะและน้ำแข็งเลย ต่างจากพื้นที่อื่นๆของขั้วโลกใต้ มีเพียงพื้นดินที่เย็นจัดจำนวนมาก มันถึงขนาดอันมีเนินทรายซ่อนตัวอยู่บ้าง ระหว่างภูเขาที่ขรุขระด้วย พื้นดินส่วนใหญ่ปกคลุมไปด้วยกรวดที่ไม่ได้อัดแน่น สลับกับหินโบราณที่ทำจากแกรนิต และบางสิ่งที่น่าสนใจที่เรียกว่าหินไนท์ หินชนิดนี้ต้องผ่านอะไรมามากมาย โดยปกติแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อหินแกรนิต หรือหินตะกอนต้องทนต่อแรงดันมหาศาล หรือความร้อนที่มากเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเรียกว่ากระบวนการแปรสภาพหิน สภาพแวดล้อมเหล่านี้รุนแรงมากจนแร่ธาตุเรียงตัวเป็นชั้นๆ นั่นเป็นเหตุที่หินไนส์จึงมีลักษณะเป็นแผ่นที่สวยงาม มันเป็นเสมือน layer cake ในเวอร์ชั่นของหิน ซึ่งน่าทึ่งมากเพราะสถานที่แห้งแห่งนี้ยังคงสภาพเหมือนเมื่อหลายล้านปีก่อนเกือบทุกอย่าง หุบเขาเหล่านี้หยุดนิ่งไปตามกาลเวลา และทำให้เราได้มองเห็นอดีตอันไกลโพ้นของโลก และนั่นรวมถึงชีวิตด้วย อีกครั้งลมในท้องถิ่นเป็นลมกระโชกแรงจากลมหนาวที่พัดมาจากเนินเขา และลมเหล่านี้ทำให้หิมะระเหยเร็วกว่าที่มันจะละลายซะอีก ดังนั้นตามหลักตรรกะแล้ว คุณไม่น่าจะพบน้ำที่นี่สักเท่าไหร่ ไม่ต้องพูดถึงสิ่งมีชีวิตเลย แต่เพราะบางอย่างคุณยังพบกับทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง และสระน้ำเค็มที่หุบเขาแห้งได้ และชีวิตที่นั่นอยู่เหนือเหตุผล และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีววิทยา เพราะมันอยู่ในหินไงล่ะ จุลินทรีย์ซ่อนตัวอยู่ในรอยแตก และซอกหลืบที่ชื้นเล็กน้อย ลึกเข้าไปข้างในมีแบคทีเรียเอนโดลิทิกอยู่ พวกมันมีนิสัยชิลมาก แทนที่จะเคลื่อนไหวไปมาเหมือนจุลินทรีย์ชนิดอื่น พวกมันจะอยู่นิ่งๆในหินเสมอ พวกมันอยู่รอดได้อย่างไร ผ่านการสังเคราะห์แสงไง เช่นเดียวกับพืช พวกมันรับแสงส่วนเล็กๆที่เข้ามาในซอกหลืบ และทำหน้าที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กเพื่อรับพลังงานจากดวงอาทิตย์ ในขณะเดียวกันในอีกสถานที่หนึ่ง ใต้ฐานน้ำแข็งเทเลอร์ มีแบคทีเรียที่ไม่ต้องการอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นความสบาย แสงแดด หรือแม้แต่ออกซิเจน แบคทีเรียเหล่านี้อาศัยอาหารที่เป็นหินสนิม และกำมะถันเป็นเชื้อเพลิงในการเผาผลาญที่แปลกประหลาด พวกมันได้รับพลังงานเพื่อดำรงชีวิตจากการย่อยกำมะถันและเหล็ก วิธีนี้ทำให้พวกมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ในทะเลลึกที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง โดยไม่มีแสงแดด ออกซิเจน และตัดขาดจากโลกภายนอก ที่แห่งนี้เป็นที่น่าสนใจทั้งในแง่ของการมีสิ่งมีชีวิตและไม่มี ในบางส่วนของหุบเขา เช่นหุบเขา University ใช่แล้วชื่อนั้นแหละ ชั้นดินเยือกแข็งนั้นรุนแรงมากจนไม่พบจุลินทรีย์เลย นี่อาจเป็นหนึ่งในสถานที่เพียงไม่กี่แห่งบนโลกที่ดูเหมือนว่าไม่มีชีวิตเลย น่ากลัวอยู่นะเนี่ย อย่างไรก็ตาม ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังคิดที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับทะเลสาบเอนิกมาและขุดเจาะสภาพแวดล้อมที่คล้ายกับดาวอังคารนี้ เพื่อดูว่าเราสามารถเก็บตัวอย่างจากดาวอังคารได้อย่างไรในอนาคต
แอนตาร์กติกาไม่ได้เป็นแค่ดินแดนรกร้างที่มีแต่น้ำแข็ง เมื่อนานมาแล้วมันเคยมีสิ่งมีชีวิตมากมาย และเมื่อ ห้าสิบหก ล้านปีก่อนมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวบางอย่างอยู่ในป่าทึบ นกยักษ์กินเนื้อชนิดหนึ่ง สูงประมาณ สอง เมตร แล้วก็หนักเท่าสิงโต มันอยู่อย่างไร้คู่แข่งมาหลายล้านปี แล้วทำไมมันถึงหายไป เป็นไปได้หรือไม่ว่ายังมีนักล่าที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็ง นักบรรพชีวินวิทยาพบกรงเล็บขนาดใหญ่สองชิ้นในแอนตาร์กติกา ซึ่งมีลักษณะแหลม โค้งมน และแข็งแรง ซึ่งเป็นของนกชนิดนี้ กระดูกเหล่านี้มาจากหินยุคอีเปรเชียนบนเกาะซีมัว ซึ่งหมายความว่ามันมีอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปี รูปร่างของมันชัดเจนจนไม่ต้องสงสัย พวกมันคือนกสยองขวัญ หรือ Terror Bird ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันคือ Phorusrhacidae นักล่าที่น่ากลัวที่สุดชนิดหนึ่งที่เคยมีอยู่บนโลก พวกมันบินไม่ได้และไม่จำเป็นต้องมีปีกด้วยซ้ำ พวกมันสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเหมือนนกกระจอกเทศที่มาจากฝันร้าย นกเหล่านี้ครองทวีปอเมริกาใต้เมื่อหลายล้านปีแล้ว แต่ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่มีการยืนยันว่ามันมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอนตาร์กติกา ย้อนกลับไปตอนนั้น ทวีปอเมริกาใต้และทวีปแอนตาร์กติกายังเชื่อมต่อกัน ทำให้สัตว์เดินทางไปมาระหว่างทั้งสองทวีปได้ นกเหล่านี้จึงน่าจะอพยพไปทางใต้ และปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในแอนตาร์กติกาในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มันไม่เพียงแค่รอดมาได้เท่านั้น แต่ยังเติบโตได้ดีอีกด้วย แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง สัตว์นักล่าเหล่านี้ก็หายไป ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ น่าจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ทวีปแอนตาร์กติกาเริ่มเย็นลง และค่อยๆกลายเป็นดินแดนรกร้างอันหนาวเย็น อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน เหยื่อของพวกมันลดลง ทำให้สัตว์นักล่าไม่มีอาหารเพียงพอ และในที่สุดมันก็หายไปโดยไม่ทิ้งลูกหลานไว้เลย นักวิจัยหวังว่าพวกเขาจะค้นพบโครงกระดูกที่สมบูรณ์ พวกเขายังสงสัยว่าอาจมีสายพันธุ์ที่ใหญ่กว่านี้รอให้ค้นพบอยู่หรือไม่ นกเหล่านี้อาจวิวัฒนาการมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ในแอนตาร์กติกา แต่ตอนนี้สิ่งที่เรามีคือกรงเล็บขนาดยักษ์ที่น่ากลัวสองชิ้น เรามักคิดว่าแทบไม่มีสัตว์หรือพืชในแอนตาร์กติกาเลย แต่มันไม่ใช่แบบนั้น มีเพนกวินเดินไปมา และลืมเพนกวินตัวเล็กน่ารักไปได้เลยนะ เพราะแอนตาร์กติกาเคยมีสัตว์ประหลาดสูงถึง สอง เมตร เพนกวินจักรพรรดิเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน พวกมันดำน้ำได้ลึกกว่า ห้าร้อยห้าสิบ เมตร และกลั้นหายใจได้นานกว่า ยี่สิบ นาที มีเพนกวินยักษ์โบราณเมื่อประมาณ สามสิบแปด ล้านปีก่อน พวกมันตัวใหญ่เท่ามนุษย์ ฟอสซิลแสดงให้เห็นว่าพวกมันมีจะงอยปากที่ยาวและแหลมคม ทำให้เป็นนักล่าปลาและปลาหมึกที่น่ากลัว สัตว์น้ำที่นั่นก็สวยมากเช่นกัน ลืมหมึกยักษ์ไปได้เลย หมึกมหึมาเป็นฝันร้ายที่ตัวใหญ่กว่านั้นอีก บางตัวอาจยาวได้ถึง สิบสอง เมตร มีจะงอยปากขนาดใหญ่ที่แหลมคมมาก และมีตาใหญ่เท่าจานอาหาร สุดท้ายคือวาฬเพชฌฆาต ผู้ล่าสูงสุดแห่งมหาสมุทรแอนตาร์กติก พวกมันล่าเหยื่อเป็นฝูง โดยร่วมมือกันเหมือนหมาป่าในท้องทะเล เพื่อล่าแมวน้ำ ปลา และแม้แต่วาฬขนาดใหญ่ รวมทั้งพืชขนาดเล็ก อย่างมอส สาหร่าย หญ้าขนแอนตาร์กติก และเพอร์เวิร์ด พวกมันเอาชีวิตรอดได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีความเชื่ออีกมากมายเกี่ยวกับทวีปแอนตาร์กติกา อย่างเช่น บางคนคิดว่าเมื่อภูเขาน้ำแข็งแตกออกจากธารน้ำแข็ง มันจะเริ่มลอยลงสู่มหาสมุทรทันทีจนกระทั่งละลาย แต่จริงๆแล้วมันซับซ้อนวุ่นวายกว่านั้นมาก อย่างแรกเมื่อภูเขาน้ำแข็งแตกออกจากธารน้ำแข็งหรือแผ่นน้ำแข็ง มันต้องเจอกับสิ่งกีดขวางใต้น้ำ มันอาจติดอยู่บนพื้นทะเลนานหลายสิบปีก่อนจะเคลื่อนตัว จากนั้นก็อาจไปติดอยู่ในน้ำวนที่ทรงพลัง และหมุนอยู่กับที่นานหลายเดือน ภูเขาน้ำแข็งลูกหนึ่งที่เรียกว่า ยี่สิบสาม เอ ถูกแช่แข็งอยู่เกือบ สี่สิบ ปี ก่อนจะแยกตัวออกมาได้ในที่สุด และไปติดอยู่ในกระแสน้ำวนอีกนาน แปด เดือน หลังจากนั้นเส้นทางของพวกมันจะถูกกำหนดโดยกระแสน้ำในมหาสมุทร น้ำขึ้นน้ำลง ลม และแม้แต่สภาพใต้น้ำ มันไม่ได้ลอยอย่างเป็นอิสระ แต่ยังเต็มไปด้วยความพลิกผันที่คาดไม่ถึง และเมื่อพูดถึงธารน้ำแข็ง มีความเชื่อแปลกๆอีกอย่างที่ว่า มนุษย์ไม่สามารถเดินทางเข้าไปในทวีปแอนตาร์กติกาได้เกิน ห้าร้อย กิโลเมตร เนื่องจากมีกำแพงน้ำแข็งที่ผ่านไปไม่ได้ เชื้อเพลิงเครื่องบินแข็งตัว ลมแรง และก็ไม่มีออกซิเจน แต่เรื่องนี้ไม่จริงเลย ทวีปแอนตาร์กติกาถูกสำรวจโดยเครื่องบิน ยานพาหนะ และแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ด้วยการเดินเท้า มีสถานีวิจัยตั้งอยู่ที่ขั้วโลกใต้ มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดทั้งปี กำแพงน้ำแข็งนั้นมีอยู่จริง มันคือหน้าผาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่เหนือมหาสมุทร แต่มันไม่ใช่ของลึกลับ มันคือชั้นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นแผ่นน้ำแข็งหนาที่ก่อตัวขึ้น เมื่อธารน้ำแข็งไหลออกจากพื้นดินอย่างช้าๆ และแผ่กระจายไปในมหาสมุทร แนวชายฝั่งของแอนตาร์กติกาเกือบ สามในสี่ส่วนคือชั้นน้ำแข็ง แต่มันไม่ได้รวมตัวเป็นวงแหวนขนาดใหญ่รอบโลก แอนตาร์กติกาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีสภาพอากาศเลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่เราก็เอาชนะความท้าทายของทวีปนี้ได้ และยังคงเรียนรู้เกี่ยวกับทวีปนี้มากขึ้นทุกปี นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกๆปี จึงต้องนำเงินหลายล้านดอลลาร์มาใช้เพื่อดูแลสถานีวิจัย ปกป้องสัตว์ป่า และทำให้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นมีทุกสิ่งที่ต้องการ แต่เงินทั้งหมดนี้หายไปไหน สถานีต่างๆในแอนตาร์กติกาเป็นเหมือนเมืองเล็กๆ มีทั้งไฟฟ้า ความร้อน ระบบกรองน้ำ การเก็บอาหาร และสถานพยาบาล สถานีที่ใหญ่ที่สุดคือแมคเมอร์โด มันเป็นเหมือนเมืองที่มีประชากรมากกว่า หนึ่งพัน คนในช่วงฤดูร้อน มีทุกอย่างตั้งแต่สถานีดับเพลิง ไปจนถึงโรงยิม สถานีขั้วโลกใต้อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินมาก การจัดส่งสิ่งของต่างๆจึงยากมาก การส่งอาหารและเชื้อเพลิงไปที่นั่นต้องใช้เครื่องบินเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร ในสภาพอากาศที่หนาวจัด แต่ชาวเน็ตชอบเรื่องลึกลับ พอ Google Maps เผยภาพสิ่งที่ดูเหมือนประตูขนาดใหญ่ในแอนตาร์กติกา พวกชอบจินตนาการก็ตื่นเต้นกันใหญ่ ผู้คนพูดกันไปสารพัดตั้งแต่บ้านของบิ๊กฟุตไปจนถึงฐานลับ หรือกระทั่งโรงเก็บยานอวกาศของ Star Trek ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็ง แต่มีคำอธิบายง่ายๆและน่าตื่นเต้นน้อยกว่า ที่จริงแล้วมันคือภูเขาน้ำแข็งที่จมอยู่ใต้น้ำ เป็นก้อนน้ำแข็งที่ติดอยู่ในน้ำตื้นและกำลังละลายไปช้าๆ เมื่อน้ำแข็งเคลื่อนตัวไปตามทาง มันจะไหลผ่านสิ่งกีดขวางและอุปสรรคหลายอย่าง ทำให้เกิดเป็นรูปร่างแปลกๆ กระบวนการละลาย แตกตัวออก และแข็งตัวใหม่ ทำให้น้ำแข็งมีรูปทรงที่คาดไม่ถึงได้ แอนตาร์กติกายังมีลมพัดลงมาในแนวดิ่งที่แรงมาก ซึ่งจะทำให้น้ำแข็งมีรูปทรงดูแปลกตาเมื่อเวลาผ่านไป น่าเสียดายที่ไม่มีประตูลับซะแล้ว และเมื่อพูดถึงประตู อูชัวยาในอาร์เจนตินาถูกเรียกว่าเป็นประตูสู่แอนตาร์กติกามาหลายปีแล้ว เป็นจุดแวะพักสุดท้ายก่อนถึงทวีปน้ำแข็ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางสำรวจ แต่ยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง นั่นคือปุนตาอาเรนัสในชิลี มาเปรียบเทียบรายละเอียดกัน อูชัวยาอยู่ใกล้แอนตาร์กติกามากกว่า เป็นจุดออกเดินทางอันดับต้นๆของการล่องเรือสำราญ แต่ไม่มีเที่ยวบินประจำไปแอนตาร์กติกา ไม่มีฐานปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ใดๆ ที่นี่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพ ซึ่งไม่อนุญาตให้มีเที่ยวบินส่วนตัว มีแค่เรือในเชิงพาณิชย์เท่านั้น ใช่แล้ว ปุนตาอาเรนัสอยู่ไกลแอนตาร์กติกามากกว่า แต่มีประเทศและองค์กรระดับโลกถึง ยี่สิบสอง แห่งใช้ที่นี่เป็นฐานหลัก มีเที่ยวบินประจำไปแอนตาร์กติกาทุกปี สายการบินเอกชนให้บริการที่นี่ได้ ทำให้ที่นี่เป็นเส้นทางบินไปยังแอนตาร์กติกาอย่างแท้จริง อูชัวยาอาจมีที่ตั้งที่ดีที่สุด แต่ปุนตาอาเรนัสกลับมีบทบาทมากกว่า อาร์เจนตินาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในการเลือกฐานทัพอากาศในแอนตาร์กติกา แทนที่จะสร้างฐานทัพปกติและเข้าถึงได้ในระดับน้ำทะเล พวกเขากลับสร้างฐานทัพมารัมบิโอ ซึ่งสูงมาก ตั้งอยู่บนพื้นที่ขรุขระ เข้าถึงทางบกไม่ได้ ทุกอย่างต้องเข้ามาด้วยเฮลิคอปเตอร์ ทำให้การปฏิบัติการล่าช้า มีค่าใช้จ่ายสูง และก็น่าหงุดหงิดด้วย ห้าสิบ ปีที่แล้วที่อาร์เจนตินายังดื้อดึงกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดนี้ ขณะที่ชิลีสร้างฐานปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพ และก็มีผู้คนใช้ทั่วโลก ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป อูชัวยาจะเป็นแค่ที่แวะพักของนักท่องเที่ยวเท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวคือแอนตาร์กติกาดูเหมือนจะกลับไปสู่อดีตอีกครั้ง ทวีปนี้ถูกมองว่าเป็นที่ที่หนาวที่สุดในโลก แต่มีเรื่องน่าตกใจเพิ่งเกิดขึ้น เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกว่าอุณหภูมิในทวีปแอนตาร์กติกาพุ่งสูงถึง